ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ เถียนหราน นี่คุณจริงๆด้วย ฉันเห็นคุณทางทีวีตลอดเลย ในที่สุดก็ได้เจอตัวจริง พี่เถียนหรานช่วงนี้ฉันก็จะเริ่มธุรกิจ พอมีเวลาช่วยดูให้หน่อยได้ไหม แผนธุรกิจของฉัน
อาจารย์เถียนหราน นี่คือแวนคลีฟ อาเพลส์ใช่ไหม
สวยจังเลย อันนึงราคาเป็นล้านเลยนะ หวังว่าในอนาคตฉันจะสามารถซื้อได้บ้าง
ได้เลย วันนี้พวกเรายังมีธุระ ไว้เจอกันใหม่นะ พี่เถียนหรานกำลังยุ่ง บายบาย
พี่หลินดา ฉันคิดว่าในอนาคตเราจะมีอีกหลายที่ให้ร่วมงานกันได้
คุณ
พี่หลินดาเพิ่งมาถึงเมืองเรา คงจะมีอีกหลายที่ไม่สะดวก มีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะ
ท่านประธานฟู่ ผมว่าคุณเป็นคนน่าสนใจมาก ถ้าเราได้รู้จักกันมากขึ้น อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกัน แต่วันนี้ผมต้องรีบไปขึ้นเครื่อง ไว้คุยกันใหม่นะ
ลินดา ไปหาข้อมูลของเถียนหรานมาให้ฉันทั้งหมด เดี๋ยวนี้ ไปหาข้อมูลทั้งหมดของเถียนหรานให้ฉัน ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับเขา รีบทำเดี๋ยวนี้
เว่ยไหลแกเจ๋งจริง ฟู่ซินไม่มีทางรู้แน่ ในคาเฟ่นั่นทุกคนคือนักแสดงที่จ้างมา
การรับรองจากเฉินหลงบวกกับสาวๆในที่นั้นติดอกติดใจ ฟู่ซินต้องมาสนใจแกแน่
ตอนนั้นฉันกลัวสุดๆ เกรงว่าฟู่ซินจะรู้ว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นของปลอม
ฟู่ซินมองไม่ออกหรอก คนเรามองเห็นแค่สิ่งที่มีมูลค่าเท่าระดับตัวเองของแบรนด์เนมปลอมแท้ แต่นาฬิกาเรือนนี้ที่เหนือระดับของฟู่ซินในตอนนี้ดูสิ เขาเริ่มติดต่อแกแล้ว มันอยากรู้จักโลกของแกสุดๆ ฟู่ซิน เตรียมตัวให้ดี กับกับดักที่ฉันวางไว้ให้หรือยัง ที่รักกลับมาแล้ว
เสื้อตัวนี้น่าเกลียดขนาดนี้ทำไมยังใส่อยู่ล่ะ ไปไหนกับฉันตอนหน้าตาแบบนี้มันน่าอายนะ
ผู้ชายเมื่อเผชิญอุปสรรคข้างนอกก็เริ่มจับผิดเมียตัวเอง แต่เขากลับไม่ตระหนักว่าทุกอย่างที่เขามีอยู่ตอนนี้ล้วนเป็นสิ่งที่ฉันมอบให้
นัดกันว่าทีนี้ฉันเป็นคนเลี้ยง ทำไมจ่ายก่อนอีก เธอนะช่างน่ารำคาญ
ถ้าอยู่กับฉันอย่าหวังว่าเธอจะได้เลี้ยง แต่ว่า ฉันไม่ได้รู้สึกสนุกแบบนี้มานานแล้ว
อาจเป็นเพราะเราสองคนเข้ากันได้ถึงจิตวิญญาณ หรือบางทีพระเจ้าอาจให้เราเจอกัน แต่เธอทำดีกับทุกคนแบบนี้เลยเหรอ
เปล่าซะหน่อย เฉพาะเธอคนเดียว เราไปนั่งที่คาเฟ่ตรงหน้านั่นกัน
ทำไมพวกเขาถึงไปล่ะ
ฟู่ซินติดกับแล้ว ต่อไปนี้เราต้องเตรียมเตรียมเวทีการแสดงให้เขา
คุณนั่งรอก่อนนะฉันจะไปซื้อกาแฟให้
ฟู่ซินพาฉันมาคาเฟ่หมายความว่าไงนะ ทั้งวันนี้ยกเว้น ทั้งวันนี้มีแค่จับมือเมื่อกี้ ไม่มีอะไรโรแมนติกเลย ไม่รู้จะจีบเขายังไงดี
เว่ยไหล ดูถ้าวันนี้คงไม่มีพัฒนาการอะไรแล้ว ให้หลี่ชาชามาหาเหตุผล จะได้ฉวยโอกาสหนี
ฉันเข้าใจฟู่ซินดี เวลาอยู่กับฉัน เขามีพฤติกรรมนิสัยหนึ่ง ชอบเก็บข้อมูลสำคัญไว้พูดทีหลังสุด ตอนนี้ถึงเวลาพอดี
ก็ได้แล้วกัน ฉันบอกเธอให้รออีกนิด เว่ยหลาย คุณทำอะไรอยู่
หลังจากฟู่ซินยึดบริษัทฉัน ก็กีดกันคนสนิทฉันออกไป ฉันต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อแก้แค้นเขาอย่างไร้ที่ติ
ดูสิเธอเป็นราศีพิจิก ฉันเป็นราศีกรกฎ ตามราศีเราเข้ากันได้ดี ฉันเป็น ไอ เอ็น เอฟ พี เธอต้องเป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ แน่ๆ รู้ไหมว่าทำไม
ทำไมล่ะ
เพราะ ไอ เอ็น เอฟ พี กับ ไอ เอ็น เอฟ เจ เข้ากันดี ฉันไม่สนเธอนะเธอต้องเป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ แน่ๆ
ดี ว่าไปอย่างนั้นก็ได้ บางทีเธอนะเด็กๆยังกะเด็กเลย
ไม่ใช่ซะหน่อย ฉันน่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วเธอ ชอบฉันไหม
การเจอกันครั้งก่อนมันเป็นวาสนาแท้ๆ
แล้วเรา
จริงๆวันนั้น ฉันเห็นเธอคุยกับพวกถ่ายรูปลับที่ไกลออกไป ลีชาชา เธอช่วยบอกฉันที นี่มันเพราะอะไร ลีชาชา ช่วยบอกฉันได้ไหม ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
คุณหมายความว่าไง คุณกำลังสงสัยฉันอยู่ใช่ไหม
ชาชาฟังนะ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจแบบไหนที่อยากเข้ามาใกล้ฉัน
คุณมองฉันแบบนี้สินะ ได้ค่ะ ฉันจะบอกให้ ฉันชอบคุณมาตลอด ถึงได้จ้างคนพวกนั้นให้เข้ามาใกล้คุณ ฟู่ซินคุณรู้แล้ว ภูมิใจกับตัวเองมากเลยใช่ไหม งั้นเราอย่าเจอกันอีกเลย
เปล่าประโยชน์เลยที่เธอชอบฉัน ทุกอย่างมันก็เป็นเหตุเป็นผลแล้ว ชาชารอก่อน
คุณจะมาดูถูกฉันอีกเหรอ
ชาชา คุณคิดแบบนั้นได้ยังไง
หมายความว่าอะไร
คุณชอบฉัน ฉันก็ไม่ทำให้คุณเจ็บใจแน่นอน ฉันก็ชอบคุณเหมือนกัน
ตอนนี้ฟู่ซินถูกฉันควบคุมแล้ว มั่นคงแล้ว
ชาช้าเธอคิดง่ายเกินไปแล้ว ฟู่ซินตอนนี้แค่เพียงมองเธอเป็นแค่ชู้ที่ทิ้งได้ทุกเมื่อ เขาจะทำให้เธอรู้สึกว่าคุมเขาได้ แต่พอเธออยากก้าวลึกกว่านี้ จะเห็นด้านไร้ใจเขา
แล้วเราจะทำยังไงให้ฟู่ซินยอมจำนนล่ะ
ไม่ต้องรีบค่อยเป็นค่อยไป ฉันเข้าใจสามีตัวเอง ตอนนี้หลี่ช้าช้าทำให้เขามั่นใจสุดขีด แบบนี้แล้วเขาก็จะพุ่งเป้าไปหาคนที่เคยแต่ไม่ถึง นั่นไงเขามาแล้ว
คุณหลินดา ครั้งก่อนฉันเตรียมตัวมาไม่ดีพอ ครั้งนี้ฉันนำแผนร่วมโครงการของเรามาเสนอ ขอให้คุณพิจารณาอีกครั้ง คุณหลินดา แค่คุณร่วมโครงการฉันสักอย่าง ด้วยประสบการณ์คุณไม่ต้องทำอะไร ได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ไม่ต้องดีกว่า แต่ฟู่ซิน ถ้าฉันให้คุณเข้าร่วมทีม ก็ให้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน คุณจะยอมรับไหม
คุณหลินดานี่ล้อฉันเล่นใช่ไหม
ถึงจะเป็นเรื่องตลก แต่ก็จริงจังนะ หลายปีมานี้ ฉันดิ้นรนต่อสู้คนเดียว เหนื่อยแทบขาดใจ ฟู่ซิน โลกนี้กว้างใหญ่ โอกาสเยอะแยะ แต่โลกก็แคบเกิน แคบจน ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย
ลินดา ถึงคุณจะดูเหมือน ผู้หญิงแกร่ง แต่ฉันรู้ว่าคุณก็ต้องการการดูแล ลินดาฉันดูแลคนเก่งมาก คุณจะให้โอกาสฉันสักครั้งได้ไหม
คุณยังเรียกฉันว่า ลินดาตลอดเลย ไม่แม้แต่จะเรียกชื่อฉัน ให้ฉันเชื่อคุณยังไงได้
ให้โอกาสฉันสักครั้งเถอะ ทั้งในเชิงธุรกิจหรือชีวิตส่วนตัวก็ตาม ลินดา เทียนหรัน คุณเหงามานานเกินแล้ว ฉันคิดว่าฉันคือคนที่จะเข้าใจคุณได้
ฟู่ซิน คุณตรงเกินไปแล้ว เราไม่สนิทกันเลย ใช่ ฉันยอมรับว่า ตอนเจอกันครั้งแรก ฉันก็รู้สึกดีกับคุณ แต่นั่นไม่ใช่หมายความว่า ฉันจะต้องร่วมธุรกิจกับคุณ
เทียนหรัน เราค่อยๆรู้จักกันก่อนก็ได้
ไว้ค่อยว่ากันอีกที ฟู่ซิน วันนี้คุณล้ำเส้นไปแล้วไว้ค่อยว่ากัน ฟู่ซิน วันนี้เธอล้ำเส้นไปหน่อยแล้ว เว่ยไหลฉันทำตามที่เธอบอกแล้ว ไม่ได้ตกลงร่วมงานกับฟู่ซิน แต่แบบนี้มันดีจริงเหรอ รีบตีเหล็กตอนร้อนเลยดีไหม ไม่เหมาะสมกว่าหรือ
ผู้ชายกับสิ่งที่ได้มาง่ายๆ ไม่มีวันรู้จักค่าอะไร ส่วนเทียนหราน ฉันอยากให้เธอทำให้ฟู่ซินรู้สึกว่าเขาเข้าถึงเธอได้ แต่จริงๆแล้วจับต้องเธอไม่ได้
แบบนั้นเขาจะยอมแพ้ไหมนะ
ไม่หรอก ฟู่ซินทนได้ดีมากกับสาวรวยทั้งหลาย แต่เขาต้องหาคนสักคน มาเยียวยาหัวใจที่แตกสลาย
ฉัน
ช้าชารอนานแล้วใช่ไหม กาแฟให้เธอ
ฟู่ซินเธอดีกับฉันมาก ฟู่ซินฉันคิดมาแล้ว เธอเป็นคนดี ดูแลฉันดีเสมอ ฉันจะให้โอกาสเธอ
โอกาสอะไรเหรอ
โอกาสให้เธอตามจีบฉันไง คนซื่อ ถ้าเราอยู่ด้วยกันได้ดี ฉันจะบอกพ่อแม่ เธอเก่งขนาดนี้ พวกท่านต้องชอบ
ช้าชา เธอชอบฉันตรงไหนเหรอ
ฟู่ซินเธอยังไม่รู้ตัวเหรอ เธอทั้งสง่าผ่าเผยและมีอารมณ์ขัน ไม่มีผู้หญิงคนไหนจะปฏิเสธเธอได้ ผู้ชายแบบเธอ แถมตัวเธอยังส่งกลิ่น ฮอร์โมนแรงกล้า ฟู่ซิน ฉันรักเธอ
เธอชอบฉันเพราะสิ่งเหล่านี้ ช้าชา ฉันคิดว่าข้างหน้ามีห้างที่ค่อนข้างดี พาเธอไปซื้อเสื้อผ้าไหม
ดีเลย
ดูท่าว่าแรงดึงดูดของผมใช้ได้ ชนะใจเทียนหยาน แค่เรื่องเวลา ครั้งหน้าให้โอกาสผมไหม
ฮัลโหล
ทำยังไงดีนะ ฟู่ซินบอกว่าจะมาหาที่บริษัท
เดี๋ยวฉันให้ที่อยู่เขาไป
แต่
วางใจไว้ เรื่องอื่นฉันจัดการเอง
ฉันทำงานเน้นประสิทธิภาพสุดๆ เห็นคนพวกนั้นไหม พวกเขาเป็นผู้นำในวงการนี้ ฟู่ซิน ถ้านายเสนออะไรที่ทำให้ฉันประทับใจไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าจะได้ขึ้นแบล็คลิสต์ถาวร พูดมา เธอต้องมาดูที่บริษัทฉัน จะรับอะไรขนาดนั้น
เทียนหรานฉันรีบเกินไป เราค่อยๆรู้จักกันดีกว่า
ฟู่ซินที่เรียกมาน่า ไม่ใช่แค่คุยเรื่องลงทุนธุรกิจเฉยๆ ฉันเจอคนมามากมาย มาขอให้ฉันลงทุน ส่วนใหญ่ตลกมาก พูดแต่เรื่องกำไร ไม่พูดถึงความเสี่ยง น่าเสียดาย ฉันไม่ใช่หญิงโลภ แทนที่จะคิดว่าชนะแล้วจะได้อะไร ฉันสนใจว่าถ้าแพ้จะเสียอะไร
เทียนหราน
ฉัน ฟู่ซินฉันแค่อยากรู้ ถ้าไปเกี่ยวข้องกับเธอ ฉันจะเสียอะไรไปบ้าง
เสี่ยวหราน เธอไม่ได้สูญเสียอะไรไปหรอก ฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุด ให้เธอทำงานได้อย่างสบายใจ ฉันแค่อยากมอบบ้านให้เธอ
แค่ได้ยินเธอพูดแบบนี้ ฉันอยากจะให้โอกาสเธอ แย่แล้ว นี่ไม่ใช่บริษัทของฉันเลยนี่
ท่านเถียน พรุ่งนี้การประชุมสุดยอดจะพาใครไปด้วยครับ
งั้นให้เสี่ยวหวางไปกับฉันเถอะ มอบโปรเจกต์ให้เขาดูแล
เซียวหรานเธอยังมีงานอยู่ ฉันไปก่อนนะ
ท่านเถียน วันเกิดสัปดาห์หน้า อยากให้จัดยังไงครับ
ลองดูแบบนี้สิ เมื่อกี้ฉันแทบช็อกเลย นึกว่าตัวตนจะถูกเปิดเผยซะแล้ว
คนนั้นเคยเป็นลูกน้องฉันมาก่อน ทุกอย่างที่ฟู่ซินเห็น ล้วนฉันจัดเตรียม เขาเป็นคนที่ซ่าเซอร์ไพรส์ได้ดีมาก รอคอยวันเกิดของเธอไว้เลย แต่จากนี้ไป ฉันจะไม่ให้ฟู่ซินสบายขนาดนี้